หลัง ThaiPBS นำเสนอเกี่ยวกับโครงการติดตั้งเสาไฟฟ้าไฮแมส ยี่สิบแปด ต้นงบประมาณกว่า เจ็ดสิบห้า ล้านบาท ในตำบลรูสามิแลอำเภอเมืองปัตตานี ที่ถูกทิ้งร้าง เพราะว่าสายไฟและอุปกรณ์ติดตั้งบนเสาไฟฟ้าถูกขโมยไปทั้งหมด และยังตั้งข้อสังเกตถึงพื้นที่ดำเนินโครงการที่สร้างยื่นเข้าไปในป่าโกงกางระยะทางกว่า หนึ่ง กิโลเมตร ซึ่งโครงการนี้เป็นส่วนหนึ่งของโครงการก่อสร้างเขื่อนป้องกันการกัดเซาะปากแม่น้ำปัตตานี พร้อมงานปรับภูมิทัศน์ ล่าสุดจากการตรวจสอบพื้นที่ใกล้เคียงเพิ่มเติมของเจ้าหน้าที่กลุ่มงานป้องกัน และเจ้าหน้าที่สำนักงานป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติประจำจังหวัดปัตตานี และเจ้าหน้าที่ศูนย์ป่าไม้ปัตตานีพบว่าบริเวณป่าชายเลนปากแม่น้ำปัตตานีใกล้โครงการนี้ยังพบการแผ้วถางป่าในเขตป่าไม้ตามพระราชบัญญัติป่าไม้ พอศสองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ โดยไม่ได้รับอนุญาตเนื้อที่ประมาณ สาม ไร่เศษ เจ้าหน้าที่ศูนย์ป่าไม้ปัตตานีจึงจัดทำบันทึกตรวจยึดและดำเนินการแจ้งความร้องทุกข์ต่อพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองปัตตานี ซึ่งตำรวจได้ลงพื้นที่เก็บหลักฐานแล้วก็อยู่ระหว่างการหาตัวผู้กระทำความผิดมาดำเนินคดีครับ